ทีนี้อย่างหาดใหญ่ก็เป็นศูนย์กลางธุรกิจตรังตอนนั้นที่ทับเที่ยงก็เป็นศูนย์กลางธุรกิจ ควรจะเอาไปศึกษาไม่รู้ว่ามีทีสิทธ์ไหม ของผังเมืองมีใช่ไหม
มีค่ะมี
ลองมาแกะรอยแกดู แล้วแกะระหว่างประเทศเลยเทียบปีนังกับเทียบที่นี่ดูแล้วเราจะเห็นผังเมืองกันตังกับผังเมืองปีนัง มันเหมือนกระจกสะท้อนกันยังไง มันแปลว่าปิ่นโต เป็นปิ่นโตใหญ่ ที่โอทาวก็จะมีเสี่ยวหนาอยู่ ทีนี้ผู้หญิงเขาก็จะพกเสี่ยวหนาเนี้ยไปทำบุญไป ชุดเบนโตะสามารถได้แบบยื่นให้ ผู้ชายที่ทำงานแล้วก็เอาส่งไปให้ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราตอนนี้คือแบบเป็นลูกกี้ผู้ว่าเป็นผู้ว่าใหม่ที่แบบไฟแรงมาก ส่งข้าพาดหลวงแรกของตระกูลน้านองส่งให้รัชกาลที่ห้าสมัยนั้น ก็ประมาณร้อยสี่สิบปีที่แล้วก็สามล้านบาทอย่างเงี้ย เออก็สมัยนี้ก็สามร้อยล้าน เลยกลับมา
นั่นห้องเก็บฟืนไหม
แล้วพอถึงจุดหนึ่งมันก็
หรือว่าห้องนั้น
ห้องเก็บของไหมอ่ะ
พี่อาตาก็โดนทับเวลขึ้นไปมันที่เหลือมันก็จะเหลือแค่
เหมือนกับเก็บเสบียงนั้น
ไม่ครับอาจารย์
ปั้นหยา ใช่ไหมจัว แล้วอะไรอีก วานอจะน้อยมากที่นี่ดูหลังคาจากหลักอะหลักๆของมันตรงนี้
ข้างๆ
มีวันก็มีวันก็มี
สมสมวิญญาณเด็กสถาปัตย์แป๊บนึง คิดว่ามันเป็นอะไรดีอะ เออน่าจะไม่แล้วมันจะเป็นหลังคาแบบไหน
เพราะว่ามันต้องมีการรัว
มันที่เหลือมันก็จะเหลือแค่
ไม่ครับอาจารย์
ปั้นหยา
จำไหม
ใช่ไหมจัวเป็นกระเบื้องว่าว
กระเบื้องมันเก่าไง
ที่เป็นกระเบื้องซีเมนต์ ซีเมนต์ว่าวอ่ะ เออมาเพราะฉะนั้นมันมีการรื้อหลังคาอยู่แล้วแน่นอนมันจะเป็นหลังคาอะไรในอดีต ซึ่งต้องเทียบเคียงกับบ้านไม่ใช่ข้าบดีด้วยเจ้าเมืองเออ ไปเช็คดู ปั้นหยาแบบไหนแล้วก็เขาใช้เรือนแบบไหนทีนี้ มันก็ คือลองจินตนาการอ่ะแล้วแบบเออมันจะนึกภาพไปเรื่อยๆแบบ ก็ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์ช่วยด้วย การเหมาเมืองไง พญาดาอยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้า เพราะตอนนั้นคือเป็นเป็นเจ้าเมืองกระที่ระนองแล้ว ที่ปัจจุบันนี้แล้วก็แกก็บนว่า ถ้าขายรูปนี้ได้อะแกจะเอาเงินอะแบ่งมาส่วนหนึ่งมาทำบุญ เพื่อเพื่อให้ที่นี่ ตอนนั้นบ่ายโมงนะ บ่ายสองมีคนซื้อรูปนี้เลย โมงกว่าๆเออมันมันสุดยอดมาก